อ้าว เดี๋ยวนะมึงโกหกอะไรกูปะเนี่ย อ๋อหรือมันเป็นวิธีไปของเขา เชเค
O Erdtree, you shall burn. Burn for the sake of the new Lord. Thank you for guiding me here. The one who walks alongside flame shall one day meet the road of destined death. Goodbye.
เชเค โอ้ my god กูพร้อมสำหรับสิ่งนี้จริงๆใช่ไหม คนลูกน่ะ มันต้องมีมังกรมาต้อนรับกูแน่นอน ลางกูไม่เคยผิด หรือไม่ ยังไม่มายังไม่มายัง <laughs> กูบอกแล้วกูคิดอะไรไม่เคยผิดเลยมังกรเฮียหยุด หยุดเดี๋ยวนี้ นางตัวดี เธออย่ามาทำกับฉันอย่างนี้ หยุดนะ ยาฮูเอ้า เดี๋ยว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 เขาขอกินมานาก่อน เขาขอกินมานาก่อน เออ ดุมากเหรอดุมากเหรอโอ้ อีมังกรอีมังกร โอ้ยตัวนี้ทำไมมันถึกจังอะ โอ้เชี่ยเชี่ยเผาเฮียเผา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 กูแล้วเผากูแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง กินยาก่อนกินยาก่อนมานาด้วยมานา มานา มันเอากูแล้ว โอ้จะหลบท่านี้ยังไงอะ ให้ตายเถอะ เดี๋ยวเธอนะนางตัวดี อย่ามาตีฉัน โอ๊ยเชี่ยพอง เฮ้ยอย่าไม่ว่าท่าอะไรทั้งนั้นก็อย่า ดูมากเหรอดูมากเหรอ หืมโอ๊ยกูงงไปหมดแล้วตอนนี้เดี๋ยว มานาก่อนมานามานาอีท่าเฮียนี่อีกแล้วหลบงี้ดีวะ อ๋อโอเคแค่กิ้งหลบเท่านั้น ตายเดี๋ยวนี้เลย ทำไมมันถึกจัง โอ๊ยโอ้โหโอ๊ยเชี่ยเดี๋ยวตายอ้า ไม่นะติดท่อติดหลุมติดอะไรก็ไม่รู้ โดนเผา <laughs> ทั้งโดนเผาทั้งติดหลุมงงเดี๋ยวเดี๋ยวโอ๊ย มึงใจเย็นๆมึงใจเย็นๆใจเย็นๆเด้อมึงให้โอกาสกูตั้งตัวหน่อยเด้อใจเย็นๆเด้อใจเย็นๆเด้อกูเป็นนักเวทเด้อใจเย็นๆเด้อ มึงให้เกียรติกูหน่อย ไปตายที่มังกรเวร มันจะมีอะไรไหมเนี่ยทำไมคนตายเยอะจังวะ ทำไมเลือดเยอะจังอะเลือดเยอะขนาดเนี้ย แล้วนี่คือใครมังกรเหรออุ๊ย โอ้ อยู่ดีก็เจอบอสโอ้ ใจเย็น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  กูก็ว่าแล้วทำไมคนมันตายเยอะจังเนาะ เชี่ย แค่พวกมึงคนเดียวกูก็เหนื่อยแล้วนะ มึงจะมากันสองคนอีกเหรอ ใจเย็นๆเพื่อนใจเย็น ยังไม่รู้จะสู้ยังไงกับใครเลย จะสู้ใครก่อนดี อ๋อ ถ้าทำลายทั้งสองตัวมันก็เจ็บทั้งสองตัวเว้ย <laughs> กูจะตายห่าแล้วตอนเนี้ย กูเนี่ยจะตายแล้วนี่ ใจเย็นๆพี่ ใจเย็นพี่ ใจเย็น หนูรู้ว่าพี่โกรธ แต่พี่ต้องใจเย็นๆนะ โอ้โอ้โอ้ โอ้ คุณพี่ใจเย็น โอ้ย ปลาไม่ยั้งเลย ปลาไม่ยั้งเลย โห ไม่สะทกสะท้านเลยว่ะ ถ้าตัวไหนถึงแม่งเข้าเฟส2ด้วยเหี้ยเดี๋ยวนะ โอ้ ตาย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  กูตายแน่นอน กูไม่น่ารอด กูบอกเลย โอ้ เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่น่ารอดว่ะ หนูไม่ชอบใครมาโจมตีเยอะๆอย่างเงี้ย หนูงง หนูหลบไม่ทัน มานาหมดด้วยจบแล้ว เชี่ย และอีนี่แม่งเฟส2แม่งอย่างโหด อีกนิดเดียวเองเอิญแต่กูจะตายแล้วไอ้เหี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยกิ้งใส่กูอีกอ้า มันต้องฆ่าตัวหนึ่งให้ตายแบบตายเลยอ่ะ อุ้ยเหี้ยพ่องมึง เดี๋ยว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  เอาตัวไหนก่อนดี เอาตัวนี้ละกัน แต่ตัวนี้เวลาเข้าเฟส2โหดอยู่นะ อืม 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 โอ้ตาย เอาพี่คนนั้นก่อนอะ อีสัตว์เอ้ย ต้องหลบให้ได้อะ พี่คนนั้นอยู่นะเอาคนนี้ก่อน โมเมนต์เขาหลบง่ายกว่า เฮีย เอ๊ะทำไมเอิญไม่กดคิวล่ะลูก อะไรนักหนาวะอุ้ยเฮีย โอ้โห มึงตามมาตีกูถึงในนี้เนี่ยนะ อีผี คิวกูไม่ค่อยมีอยู่แล้ว โอเค เอิญเอ้ยเอิญเอ้ยหิวเอ้ยเอิญเอิญเอิญหิวเอิญหิว โอเคโอเค เอิญอย่าลืมหิว โอ้ยเฮียเฮีย โฟกัสที่ทีละตัวใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆทีละตัวทีละตัวทีละตัว ไอ้เหี้ยนี่ก็ดาบยาวจังวะ โอ๊ย โอ๊ย โดนไหมยัง ใจเย็นๆพี่ ตายตายตายกูตายเอาใหม่เอาใหม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้ยเฮียมันกิ้งเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อายา ตั้งสติกัน <laughs> เอาเวทนี้ก่อนอันนี้อัพแล้วก็คำราม โหดโหดเลยวะ <laughs> ท่าอะไรวะเนี่ยโหดชิบหายโอเคปะลุย ใจเย็นๆพี่ใจเย็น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  เอ้ามันอยู่ไหนวะเนี่ยเอ้า โอ้ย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  ดาบมึงทำจากอะไรหือ อ๋อ ทำไมต้องเป็นตอนที่หนูกดใช้ skill ตายเอายัง <laughs> ตายแล้วแหละเอายัง <laughs> อันนี้คือการเช็คตัวเองให้ตายแต่ไม่ตายสักทีนะฮะ โอเคกลายร่างละกลายร่างละ อุ้ยมานาหมด นาทีชีวิตละกู ช่วยข้าด้วยมันกิ้งใส่ข้าแล้วโอ้ มานา มานาลูก มานาไม่มีมานาหยุดไม่ได้ โอ้ อีกนิดเดียวเอง บับเลือด คำราม โอเค โอ้อ้าวจะกดใช้ตอนนี้ทำไมมันเข้าไปมันหาย สติสตังกู เอาใหม่ตั้งสติ ปึ๊บ ชับโอเคโอเคเลิศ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 คราวนี้ดี เลิศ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  อุ้ยเฮียสัตว์ skill ดาบหมด แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ โอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยไม่ อยู่ใกล้เกินเดี๋ยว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 สัตว์ อยู่ใกล้เกิน ยังขนาดนี้เลยนะ มันจะขนาดนี้เลยใช่ไหม มา โอ้เชี่ย โอ้ สวยกินยาตอนนั้นพอดี โอเคมานะ ใจเย็นๆนะ อย่าวิ่งแล้วอ่ะ ฉันหายแล้ว โอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่าอย่าอย่า ไม่เอาไม่ตัวนี้ ตัวนี้ตัวนี้ โอเค ตายแล้วหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง ใจเย็นนะเงิน ทำได้ทำได้ใจเย็น โอเคไป เหลือตัวเดียวละ เหลือตัวเดียวแล้วไอ้สัตว์ จริงเผื่อไว้ก็ดี โอเค เอ้าเหี้ยอะไรอ่ะ ฮะ ฮะ คืออะไรอ่ะทำไมไม่มีอีกตัว ฮะเดี๋ยว เดี๋ยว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 ไม่ใช่อย่างที่คิดไว้เดี๋ยวอะไรอ่ะงง ทำไมมันเสกมาได้อ่ะ โอ้ย มันเสกมาได้อีกรอบหนึ่งเหรอ มาอีกรอบหนึ่ง ไม่เหมือนที่คิดเอาไว้เลย ฮ่า มา โอ้เชี่ยมึงเข้ากูเข้ามามึงอย่าทำอย่างนี้ได้ไหมคือกูเพิ่งเข้ากูจะหลบยังไงก่อน จะพยายามสักพักนะฮะไม่ไหวเดี๋ยวค่อยว่ากัน ไอ้สัตว์เอ้ยไม่ว่ากูจะหลบยังไงกูก็โดนอยู่ดี ยังไม่จบใช่ไหม โอเค โอ้ยไม่ว่ายังไงกูก็โดนโอ้ยตายตายตาย ใจเย็นๆใจเย็นๆ เออแม่งเลือดลูกน้องแม่งออกมาแล้วว่ะ อะไรทำได้ทำได้ เออค่อยๆนะ ใจเย็น เป็นไงล่ะเวน เย้ วู้ ทำได้แล้วเว้ย
PlayStation.